ติดตามชมกันต่อนะครับมาถึง part สองครับกับการถ่ายทอดสดครับการแข่งขันฟุตบอลเจ็ดคนร่องฟองคัพซีซั่นสองนะครับ หลังจากสนุกตื่นเต้นกันไปแล้วครับใน part หนึ่งนะครับ part หนึ่งนี่เราได้ดูกันไปถึงสิบสองคู่นะครับ มาโชว์ต่อใน part ที่สองครับ part ที่สองนี้นะครับเราจะมาเริ่มต้นกันที่นัดสุดท้ายของรอบแรกครับในสาย A นะครับเป็นการพบกันระหว่างเกาะตะข่ายครับเจอกับ
ดูนี้ก็
ทางด้านของลีโอการท่อนะครับ โคนี้บอกกันนิดนึงนะครับว่าเกาะตะข่ายสู้เพื่อศักดิ์ศรีเท่านั้นแล้วนะครับเพราะว่า
นี่ก็เป็นสาย เอครับ ยังไม่จบครับรอบแรกครับ
สองนัดยังไม่มีคะแนนนี่ก็คะแนนไล่ไม่ทันแล้วครับก็ตกรอบไปแล้วครับแต่ว่าก็ต้องสู้เพื่อศักดิ์ศรีครับสำหรับเกาะตะข่ายนะครับ ในขณะที่ ทางฝั่งของ ลีโอการท่อนะครับ ลีโอการท่อนี่ถ้าเกิดว่าอย่างน้อยเก็บแต้มได้นี่ลีโอการท่อจะการันตีเข้ารอบนะครับ ถ้าหนึ่งแต้มนี่ก็การันตีเข้ารอบแน่นอนครับหรือถ้าสามแต้มไปเลยนี่ก็ ลุ้นจ่าฝูงเลยนะครับ
การเกาะตะข่ายครับ เริ่มก่อนครับ
เอาละครับ
ถูกไปครับ ถูกครับลูกนี้ครับ
เอา โจกนะครับ
เปลี่ยนตัวไม่ได้นะครับโดนใบเหลืองนะ ถ้าจะเปลี่ยนตัวมาเปลี่ยนฝั่งนี้
เอาละครับ เบรกสักครู่หนึ่งนะครับ
มานั่งฝั่งนี้ครับทีมงานเกาะตาข่ายครับ
เอาละครับก็ ติดตามกันครับคู่นี้ครับ นี่เป็นคู่ที่สิบสามนะครับ วันนี้คาดว่าคงได้จะประมาณยี่สิบกว่าคู่นะครับเพราะว่าเราถ่ายทอดสดจนถึงเวลา
แดนหลังครับ
ยี่สิบนาฬิกานะครับหรือว่าสองทุ่มนะครับ
ดีต่อไม่มีสกอร์ มาถึงฝั่งขวาแล้วครับ
เอาละครับติดตามกันครับเกาะตะข่ายครับ
ไปดูจังหวะนี้
เคลียร์ออกไป อย่าลืมด้วยนะครับว่าในเรื่องของการเปลี่ยนตัวได้ต้องเปลี่ยนจากฝั่งนู้นนะครับ
ในรอบสองก็ที่หนึ่งของสายยืน
เมื่อเช้ามีกรณีที่เปลี่ยนฝั่งนี้ครับและโดนใบเหลืองนะครับ
ที่สองกับเก่าประกบคู่ ทีมงานแต่ละสายก็มีความหมายเอาไปดูจังหวะนี้กันก่อน
เพราะว่า เปลี่ยนตัวนะครับไม่ตรงจุดนะครับ
ล็อกเอาครับ
แต่ต้องไปอยู่ฝั่งกองอำนวยการเท่านั้นนะครับ
เปลี่ยนตัวมาจังหวะดีล็อกหลุดเข้าขวาพยายามพลิกมา
เอาละครับไปต่อครับ นี่ครับติดโคนครับยิงไปครับโอ้โหเฉียด
ไปดูจังหวะดีเข้าขวา สอง
เลี้ยวกันท่อนี่ จะเป็นเสื้อเอี้ยมสีชมพูครับ
เตะไม่ดีจังหวะนี้ได้โต้ของลีโอการท่อ
ไปต่อครับ นี่ครับลีโอการท่อครับไปต่อครับ
เอาช่องนี้มา บอลย้อนหลัง
อ้าวอ้าวโคกลิกกันไปมาครับตอนนี้
แต่ยังเป็นบอลของ ของทีมงานเกาะตะข่าย
เตะไปครับ ก็ในสายในสาย A ถึงสาย D นี่จะเหลือหกคู่สุดท้ายนะครับและเดี๋ยวหลังจากนั้นก็จะเป็นการแข่งขันอีกสี่สายที่เหลือครับก็คือสาย
ว่า ดีครับ
E สาย F สาย G สาย H นะครับจะเป็นในรอบเย็นนะครับ รอบเย็นไปถึงค่ำไปถึงดึกเลยนะครับแต่ว่าบิวโซเราถ่ายสดถึงสองทุ่มก็ คงจะได้ประมาณอีกหกคู่นะฮะ น่าจะประมาณนี้ครับ
ลูกทุ่งของทีมงานเกาะตะข่ายครับขนมครกแม่หลายครับ
ไปต่อครับ นี่ครับ ออกข้างไปครับ
ได้สามคะแนนกับสโมสรหรือไม่ครับมาดูกันครับ
เกาะตะข่ายดีสู้เพื่อศักดิ์ศรีเท่านั้นแล้วนะครับเพราะว่าคะแนนนี้ยังไงก็ไล่ไม่ทันนะฮะ เอาละครับ
ผู้รักษาประตู
ไปต่อครับคุณผู้ชมครับ
โดน สูงก็จังหวะนี้เอาตัวรอดมาได้ครับ
ลีโอการท่อครับ
ยังไงครับเตะตีครับเป็นลูกทุ่มของลีโอการท่อ
ออกข้างไปทีนึง
ถูกมาว่านี่ออกสี่
ไปต่อครับ
ย้อนหลังเลยครับ
นี่ครับ
แต่ยังได้ครับไอ้ตุน
นี่ครับจ่ายบอลไปเรื่อยๆเลยครับลีโอการท่อครับ
ตีไปคว้างไป เพราะทีเดียวไม่แม่นนะ
แล้วก็ออกข้างไป ออกหลังครับขออภัย
ลูกตั้งเตะของ ทีมงานเกาะตาข่ายครับเอ็กขนมครกแม่หลาย
สำหรับใครที่อาจจะสงสัยนะครับว่าสนามร่องฟองอยู่ตรงไหนนะครับร่องฟองดีจะ
ตัวจริงนะครับหมายสามสิบเอ็ดนะขึ้นมายืนหนึ่ง
ถ้าเกิดว่ามาทางทุ่งโฮงนะครับ ออกจากทุ่งโฮงนะครับก็ ถ้าถึงสี่แยกไฟแดงใหญ่นี่ก็ตรงมาครับ
คือ เปิดมา เอาฟ้า
ตรงมานี่
สั่นๆในส่วนนี้เป็นผู้ทิ้ง
จะเห็นร้านก๋วยอ่าไม่ใช่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับเป็นร้านผัดไทยนะครับร้านผัดไทยที่อยู่ทางฝั่งซ้ายมือนะครับ
บอลตัวนี้ต้องให้ของทีมงานเกาะตาข่ายครับ
หลังร้านผัดไทยไปนี่จะมีแยกให้เลี้ยวซ้ายนะครับจะมีซอยเลี้ยวซ้ายนี่ก็เลี้ยวซ้ายเลยนะครับเป็นซอยแรกนะครับซอยแรกเลี้ยวซ้ายนะครับหลังจาก
อยากเลยครับ มา ย้อนหลังไปครับแต่ยัง เลยครับปั๊มบอลจังหวะนี้
หลังจากตรงมาจากสี่แยกนะครับถ้าเกิด
อ้าวเจ้า
เรียกว่าออกมาจากทุ่งโฮงนี่คือตรงสี่แยกนี่ถ้าถึงสี่แยกไฟแดงก็ตรงมานะครับตรงมาเจอร้านผัดไทยก็ถึงอ่าซอยแรกนี่ก็ให้เลี้ยวซ้ายเลยนะครับแล้วก็จากนั้นก็
ลูกฟรีคิกของลีโอการท่อ ไปทีครับก็คือไม่ผ่านนะ
ตรงมาอีกนิดหน่อยนะครับสนามร่องฟองจะอยู่ทางซ้ายมือนะครับติดกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับเพราะฉะนั้นดีแจ้งให้ทราบเลยครับเผื่อใครอาจจะงงนะครับว่า
ถึงมาจังหวะนี้ไม่เหลือแล้ว
เอสถานที่อยู่ตรงไหนอย่างไรนะครับเราแจ้งให้ทราบเลยนะครับ
ถึงผู้รักษาประตูเตะ ยาวๆถึงตูมาจังหวะนี้ครับ
มงเข้าไปครับ
เป็นลูกทุ่มของ
นี่ครับ
ทีมงานเกาะตาข่าย
ทุ่มบอลครับของเกาะตะข่ายชื่อเต็มของเกาะตะข่ายนี่ก็
ถึงมา
เกาะตะข่าย X ขนมครกแม่หล่ายนะครับ
อ้าวจังหวะนี้ย้อนมาโอ้ย แต่งบอลไม่ดีครับ
นี่ครับเตะไปครับจังหวะนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยนะฮะ ยังไม่มาหาผู้บรรยายนะไปทางอื่นนะอย่ามาแถวนี้ครับเสียวครับเสียวครับไปทางอื่นครับ
ทีมอุ้มของ ลีโอการท่อ
ทุ่มบอลนะครับของลีโอการท่อครับ อาทุ่มบอลมา ไปต่อวิ่งแล้วเปียดกันไปออกข้างครับได้ทุ่มบอล
มีออกซี่ ทีมอุ้ม
ทุ่มบอลมามงไปทีหนึ่งครับออกหลัง
มาจังหวะนี้ ไว้ได้
ได้เตะมุม
ไปคอนเนอร์ครับ
นี่ครับ คู่ที่สิบสามนะครับของรายการนะครับ วันนี้คาดว่าก็จะได้ประมาณยี่สิบกว่าคู่นะครับ ในช่วงของถ่ายทอดสดนะครับ
เนอร์ออกซี่
เตะขึ้นมาก็รับบอลไว้ได้ครับ
มาเอาเอง ออกข้างครับ
นี่ครับหวดขึ้นมาครับ
ยาวๆถึงไปได้ครับ
จับบอล
มาเอง
แล้วก็ออกข้างครับ
ออกไปนะครับจังหวะนี้
ไปต่อครับทุ่มบอลครับลีโอการช่างครับ
ออกซี่
ลุยต่อครับ นี่ครับ
ตีออกมาฝั่งขวาเจ้าฟี่
ต่อบอลกันไป
ไปสุดเพิ่มคัดมาจังหวะนี้เทยัดไปเลย
เปิดไปไม่มีใครซ้ำครับแล้วก็ได้ขวดไปติดเซฟครับโอ้โห
ที
ไปต่อครับบุกต่อครับ
เลี้ยงบอลมา
เย่ไปเอง
สองครับ
ยัง
โอ้โหไม่ได้ครับประตูครับนี่ครับ
รับบอล
ผู้สาประตูอายุสิบสองปีครับ
อาเตะขึ้นมาครับ จะเกี่ยวบอลไม่ได้ครับออกข้างครับได้ทุ่มบอลครับลีโอการท่อ
เซฟครับ งานเส้นครับ จังหวะนี้
ตามกันต่อครับท่านผู้ชม
เดียวกันก็ ออกซี่
นี่ครับ
สี่อยู่มาอย่างไงครับ
เปิดไปก็รับบอลครับ เอาหวดขึ้นมา
บอลยาว
มงไป ออก
เป็นลูกทุ่มของ ทีมงานเกาะตะข่าย ไปกับตั้นเพื่อนครับเพื่อนซิตี้เดี๋ยวพร้อมเลย
ทุ่มบอลครับเกาะตะข่าย ออกข้าง ทุ่มบอลมาครับ
จังหวะนี้ หลบมาหนึ่งไม่ผ่านนะ ออกซี่
นี่ครับหวดเข้าไปครับ
ย้อนหลังมาทำได้ครับ อย่างไรจังหวะนี้เกือบไปครับออกขึ้นฝั่งซ้าย
นี่ครับลุยต่อครับ
ขวางครับ เดินมายัง แก้ไขสถานการณ์ไม่ได้ครับย้อนมาจังหวะนี้หลบหนึ่งที
นี่ครับ ไปต่อครับ
ย้อนมาฝั่งซ้าย
ตอนนี้ยังศูนย์ศูนย์กันอยู่นะครับยังทำอะไรไม่ได้ครับ
หยกหลอกมาที่นี่มี
ไปแล้วครับ
มาจุด
ไปต่อติดเซฟ
ยังรับเหนียวแน่นครับทีมงานก่อตะข่าย
นี่ครับขวดเข้าไปครับมงทิ้ง
ดูกัน แมตช์ที่สามของทั้งคู่เลยคณะกรรมการเรียก
ได้ทุ่มบอลครับเลียวการช่างเออไม่ใช่
ยกน้อยถอยลง
เลียวการท่อนะฮะ เอา หวดไปครับมองไปทีหนึ่ง
ได้ทุ่มครับทีมงานเกาะตะไคร้
ถูกบอลนะครับเกาะตะข่าย
ทุ่มยาวมา
จะพาบอลไปเกาะตะข่ายได้หรือเปล่าครับ
โอ้ล็อกก็ไม่ผ่าน เดี๋ยวคิว
เอาละครับไปแล้วครับ
ให้มาคิว
เย่งเฉียด เป็นตั้งแต่ยาเส้ประตูครับ
ใส่บอลยาวมาผู้สาประตู
อ่ะไปต่อครับท่านผู้ชม
แต่บอลได้ครับ ไปเองได้จังหวะนี้ ยังยิงยิงรอประตูครับแต่บอลหลังมา
เอาละครับไปต่อครับ นี่ครับวันนี้อากาศโดยรวมก็ มีแดดมาหน่อยๆนะครับไปถึงกับร้อนมากนะครับ
ขวา โอ้จะยาวมาหน้าประตูครับไม่มีใครครับ
โชคดีที่
ทีเดียวครับ
ตอนแข่งขันนี่ไม่ฝนตกเลยครับวันนี้
ข้างหลังเป็นลิเวอร์พูลของ ทีมงานเกาะตะข่ายครับ
หวังว่าจะราบรื่นนะ
ถึงกับท้ายเกมของ
ไปจนถึงวันพรุ่งนี้เลยนะครับ
ครึ่งเวลาแรกครับ เหลือสิบนาทีครับ
อาทุ่มบอลมา
ถึงมาเจเป้ไปแล้วออกซี่ออกซี่
กันแล้วจะเข้าสู่ช่วงท้ายของครึ่งแรกครับ
ต่อต่อเตอร์ครับดูจังหวะ
ลุยต่อครับ
ย้อนมาให้เอาฟ้าครับซ้ายออก
นี่ครับ ไปต่อครับ
มาที่เจ้าแป๊ก เฮ้ย
เปิดไปเยงไม่เยงเยงติดเซฟครับ
ทำจริงยิง ตีเซฟเลยครับ
เอางัดขึ้นมาโมงทิ้งไว้ได้เกี่ยวบอลไปเตะไปทีหนึ่งครับ
ยกมา ไม่ถึงจะเป้ครับ อ่า นี่ครับซุปเปอร์เซฟ
เคลียร์ออกไปครับ
ย้อนมาที่ผู้รักษาประตู
อ่าคืนหลังไปครับตอนนี้ อ่าเตะขึ้นมาครับเอาหวดไปครับ
นี่ครับ มาทางไหนไปทางนั้น
เอาหาบอลไม่เจอครับ ออกข้างครับ เข้าสู่นาทีสุดท้ายครับ
ทีมของลีโอการท่า ยกมาจังหวะนี้ไม่ผ่าน
เตะไปเอาเคลียร์ทิ้งไปโอ้ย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 
เตะก็ส่งทางอะไรไม่ได้ อะไรไม่ได้ครับยังเสมอศูนย์ศูนย์ครับที่เวลาแรก
ยังยังทำอะไรกันไม่ได้ครับตอนนี้
บอลลงสองครับคู่ที่สิบสาม
นี่ครับ วันนี้นี่ล่อไปสามสิบคู่เลยครับวันนี้
ทีมของลีโอการท่า
อ่ะทุ่มบอลครับลีโอการท่อ
ถูมาออกซี่ออกซี่ยกมาโทนี่ไม่หายครับผู้สาประตูครับ
เปิดไปก็รับบอลไว้ได้ครับ อ้าวหมดเวลาครึ่งแรก
ดูเอาดูท่า
กับเป็นอันว่ายังทำอะไรกันไม่ได้ครับยังศูนย์ประตูต่อศูนย์อยู่ครับเกาะตะข่ายกับลีโอการท่อครับเอาละครับโชว์ต่อครับครึ่งหลังครับ
ต่อไปดู อีกไกลครับ
แต่โอ้โห นี่กาขวดไปทุ่งโฮงเลยนะฮะออกหลังนะครับ
ยังไม่ยิง ลูกยิงเข้าแต่ลูกสูงเลย
คือไปนู่นไปทุ่งโฮงเลยนะแต่อีกฝั่งหนึ่งก็ไป โน่นนะไป
จะตูด
ไปบ้านถิ่นนะฮะ
เอามาเล่นกองหลังวันนี้ เหยียบผ่านหน้าประตูจังหวะนี้ไม่พลาดครับ
อ่ะไปต่อครับท่านผู้ชม
ได้ครับสิบแปด
นี่ครับเตะไปครับ
เส้นมา
เกาะตะข่าย นี่ครับเอาจ่ายหลังนะฮะนี่ครับ
เส้นจังหวะนี้ยังได้ครับ อยู่มาก็ได้ยิง
ยิงไปโอ้โหรับบอล
ไม่ได้ครับ
เรียกว่าตอกส้นหลังเลยนะเมื่อสักครู่นี้นะครับ
เส้นมาเอาแป๊ก
ไปต่อครับ
แป๊ก
ออกข้างนะครับได้ทุ่มบอลนะครับทุ่มบอลมา
ทีมต่อครับ ไม่ได้ครับ
ลุยต่อครับ
ปอตะข่ายครับ
เกาะตะข่าย
เส้นมาอย่างได้ครับยังบุกต่อเนื่องครับ
เกาะตะข่ายนี่
ต้องการยกเลิกกับสโมสรเราไม่สองไม่ได้ครับ
เจอทีมนี่โอ้โหเรียกว่า create เลยครับ จะพาบอลไปเกาะตะข่ายได้หรือไม่ครับ หมายถึงว่าต้องอีกฝั่งหนึ่งนะครับไม่ใช่ฝั่งตัวเองนะครับเกาะตะข่าย
ฝากครับ
ต่อไปเกาะตะข่ายประตูฝั่งตรงข้ามนะครับ
ฝากยก โอ้โห ทีมงานลีโอการท่อครับ
อ่ะทุ่มบอลมา
วันนี้
วันนี้วันแรกนะครับของการแข่งขันนะครับวันเสาร์นะครับส่วนวันพรุ่งนี้นะครับจะเป็นอีกหนึ่งวันนะครับก็จะเป็นรอบ
ทั้งฝนทั้งแดดครับ มีเริ่มเล็กน้อยครับแต่ตอนเย็นไม่แน่ ทางจังหวะนี้เอาตอก
สิบหก ทีมสุดท้ายครับ
มา
โอ้โห เฉียดโอ้ยเฉียดครับเฉียด
แป๊กแป๊กครับลูกนี้ อืม
ไปต่อนะครับส่วนคู่ต่อไปนี่จะเป็นทุ่งโฮงซิตี้นะครับกับบ้านเพื่อนนะครับ
ดู ยี่สิบสอง นัดยก ไม่ผ่านครับ ถูกทางเยอะกว่าครับ
อ่าไปต่อครับยิงติดนะครับ
ติดจังหวะนี้
ก็เรียกว่า คู่หน้านี้ก็ลุ้นกันเข้ารอบเลยนะครับ ทั้งบ้านเพื่อนแล้วก็รวมไปถึง ทุ่งโหงซิตี้นะครับ ลุยต่อครับ
อ้าวเกือบได้ประตูครับแต่ยังไม่
ออกครับ
อืมไปต่อลูกนี้ครับ
ได้ทุ่มบอลนะครับสำหรับ ทีมลีโอการท่อครับ
สวัสดีครับ เสียงดังต่อตามก็ให้ไม่ได้
ไปต่อครับยิงไปผ่านไปครับช็อตนี้
ถูกมาผู้สาประตู
ไปต่อครับโมงเข้าไป
สี่
ลุยต่อครับ
ฝั่งยัดมาช่องนี้
นี่ครับหลอกยิง
นี่ครับไม่ตรงกรอบครับ
เฉียดครับ
ปล่อยบอลยาวมา
เปิดขึ้นมาครับ ออกข้าง
ตาข่าย ขนมครกแม่ลาย อยู่กันท่อ
อ่าได้ทุ่มบอลครับโอ้ย
ยังไม่ได้ครับ
โคนหรือเปล่าครับโอ้ยแป๊บนึงครับโอ้ยครับ
ถึงเวลาแรก
น่าจะ เวียนหัวหรือเปล่าครับ ไหวไหมครับ อ่าไหวนะครับไหวโอเคไปต่อครับ
ฉากลงมาจังหวะนี้หน้าประตูไม่มีใครเอาลงมาได้จังหวะนี้
อ่า หลับบอลไม่ได้ครับ
ยาวเกินไปครับ
ไปต่อครับคว้างบอลสั้นๆ นี่ครับเตะไปจังหวะนี้ครับอ่ายังไม่ออกครับไปต่อครับ เบียดกันไปมาอาเตะไปก็ออกข้างไปนะครับเป็นทุ่มบอลของ ทีมเกาะตะข่าย นี่ครับเกาะตะข่ายครับชื่อนี่
ไปได้ลูก
create เลยครับ
ถึงยาวๆมาจังหวะนี้อ้าวพลิกมาได้ด้วยครับจังหวะ
เอาผ่าน ผ่านไปครับนี่ครับไปต่อครับ
จังหวะนี้ครับโอ้
เปิดไปเคลียร์ทิ้ง
เอาจุดช้าเกินไปครับ
ได้เตะมุมครับสำหรับเกาะตะข่าย ไปต่อครับ
ก็อยู่ครับ
นี่ครับ
ทีมงานก่อนตาข่ายจังหวะนี้เอาฟาว
อ้าวเข้าด้านหลังครับได้ฟาวครับสำหรับเกาะตะข่าย
ลูกฟรีคิกกับทีมงานเกาะตะข่ายเอ็กซ์ขนมครกแม่ลายครับ
เกาะตะข่ายครับจะยิงฟรีคิกขึ้นมานะครับ
เล่นมาจังหวะนี้โยกโยกตัดในมาโอ้โหเอาข้างครับ
อ่า เล่นมาจังหวะนี้ลองยิงครับ เกาะตะข่ายครับแต่ไปเกาะตะข่ายนอกสนามนะโอ้นอกนอกประตูครับไม่ได้ครับต้องเกาะตะข่ายในประตูครับ นี่ครับไปต่อครับ
เตะแบ็กมาถึง
เอาไปแล้วไปแล้วจริงไม่ยิงจับบอลเปิดไปยิงนั่นแหละครับเรียบร้อยเกินต้านครับต้านไม่ไหวครับช็อตนี้ครับก็เป็น
เลี้ยวกันท่อ
ก็เรียกว่าทีมนี้ครับ ลีโอกาโดครับออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ไปกันต่อครับ อ่ะต่อดีก็ นี่เป็นคู่ที่สิบสามนะครับส่วนคู่หน้านี่คู่ที่สิบสี่ครับทงฮงซิตี้เจอกับบ้านเพื่อนนะครับเรียกว่าแย่งกันเข้ารอบเลยนะครับ เปิดไปติดนะครับ
อ้าวยังไม่ออกครับ
นี่ครับถ้าเกิดว่าเลียวการท่อชนะนี่จะ มีถึงเจ็ดคะแนนนี่การันตีเข้ารอบแน่นอนนะครับ แล้วมีโอกาสลุ้นเป็นจ่าฝูงด้วยนะครับ
มีโอกาสเข้า
ก็จะได้ทีมที่เข้ารอบเลยนะครับสำหรับทีมลีโอการท่อนะครับ เพราะว่าตอนนี้คือเกาะตะข่ายนี่คือก็ตกรอบไปแล้วนะครับ แต่แต่ก่อนเริ่มแข่งแมตช์สามนะครับเพราะว่าสองนัดที่ไม่มีคะแนนครับ ต่อให้ชนะนี่ก็ไล่คะแนนไม่ทันนะครับเพราะว่า ลีโอการท่อนี่ตอนนี้มีสี่คะแนนแล้วก็รวมไปถึงทุ่งหงซิตี้ก็มีสี่คะแนนนะครับ เอาไปต่อครับ นี่ครับ อ้าวลอดขาไปครับออกครับ คู่หน้านี้แย่งกันเข้ารอบโดยตรงนะครับ ระหว่างทุ่งหงซิตี้กับบ้านเพื่อนนะครับมาลุ้นกันว่าอีกหนึ่งทีมในสาย A ทีมไหนจะเข้ารอบนะครับ ไปต่อครับ นี่ครับ ปาดบอลเอาเลยยังไงครับชนคานเย่ไม่ยิงเย่ไม่ยิงยังไม่ยิงครับ เกือบไปแล้วครับจังหวะนี้อารับบอลไปได้ อาคว้างบอลมาครับ เอาไปต่อครับ เล่นที่บอลนะครับยังไม่ฟาวครับและล้มกันไปได้ฟาวครับ สำหรับ ลีโอการท่อ เตะขึ้นมาครับ ไปต่อครับต่อบอลกันไป อ้าวพลาดเองครับลีโอการท่อได้ทุบบอลนะครับเกาะตะข่าย ไม่ฟาวครับ แต่ยังได้เตะมุมครับ เป็นเตะมุมนะครับของ เกาะตะข่ายครับ ดูว่าจะตีเสมอได้หรือไม่ครับ อย่างน้อยดีนะได้แบ่งแต้มนี่ก็อย่างน้อยครับหนึ่งแต้ม
อากาศดีครับ
ปลอบใจแล้วครับ
ยังไม่มาครับมา
แต่ว่านี่ครับ
เมื่อคืน
ในขณะในการลีโอการทอนี่ก็ต้องการสามแต้มครับเพื่อลุ้นจ่าฝูงครับ
มีการแข่งขันในสาย A ครับ
นี่ครับเตะไปติดนะครับ
คู่ที่สิบสาม
ต่อบอลกันไปจริงไปติดโคกริกกันไปมาครับโอ้โห เอาลุยต่อครับ ก็รับบอลไว้ได้ครับ หมดเวลา เป็นอันว่า เกาะตะข่ายก็แพ้กับเลียวการท่อศูนย์ประตูหนึ่งครับทำให้เลียวการท่อมีเจ็ดคะแนนการันตีเข้ารอบและมีโอกาสลุ้นจ่าฝูงด้วยครับในสาย A